คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัส ดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณมาโนชศรัทธาของคุณสุพิษพฤทธิกุลศรัทธาของคุณอัมพวันหลีอาภรณ์ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนากับศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ แล้วขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทางปวง มหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานร่วมกันในคืนนี้ <coughs> ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณมาโนชคุณสุพิษพฤทธิกุลให้คุณอัมพวันหลีอาภรณ์ทุกท่าน ขอจงได้มีความสุขกายสุขใจมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะ สามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ <coughs> คืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณวันชัยคุณวนิดาสุขถาวรากรและครอบครัวสร้างกุศลอุทิศให้กับนสสิริสุดาสุขถาวรากรพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
นั้นคำว่ากามนะหมายถึง สิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนา และมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายมีสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนาอยู่สองชนิดคือวัตถุกามกับกิเลสกาม นี่คือเรื่องของกามอารมณ์นะครับ นะกามอารมณ์ องค์ธรรมได้แก่ กามจิต54เจตสิก52รูป28นะฮะ กามอารมณ์มีแค่นี้ กามจิต54ก็มีกามเป็นอารมณ์ เจตสิก52ก็มีกามเป็นอารมณ์รูป28ก็เป็นอารมณ์ของกาม จึงเรียกกันว่ากามอารมณ์ เรียนไม่หมดหรอกครับ แต่รู้ปริมาณมันไว้ก่อน ว่ากามอารมณ์มีอะไรบ้าง นะ กามจิต54จิตที่มีกามเป็นอารมณ์เรียกว่ากามจิตนะฮะ กามเป็นอารมณ์ก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ และก็มีกิเลสเป็นอารมณ์ได้ รับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะรับกิเลส10เป็นอารมณ์ได้นั่นคือกามจิต เจตสิกทั้ง52ที่ประกอบกับกามจิต54นั่นแหละครับ รูป28ก็ไม่ได้เป็น กามจิตแต่เป็นอารมณ์ของกามจิต รูป28นะฮะเป็นอารมณ์ของกามจิต นั่นคือกามอารมณ์ อ้าวทำความเข้าใจเรื่องกามอารมณ์ให้เข้าใจก่อน นะ ว่า สิ่งที่จัดเป็นกามอารมณ์นั้นมีเท่าไหร่ อะไรบ้าง ว่าโดยหลักนะฮะ กามจิต54มีอะไรบ้างกามจิต54อกุศลจิต12อเหตุกจิต18กามาวจระโสภณจิต24หมดเลย อกุศลจิต12อเหตุกจิต18แล้วก็ กามโสภณจิต24รวมเป็น54ไหมครับ ตอนนี้กามจิต54เนี่ย เป็นจิตของปุถุชนก็มี จิตของอรหันต์ก็มีนะครับ จิตของพระอรหันต์ก็คือหสิตุปาทจิต1แล้วก็มหากิริยาจิต8มหากิริยาจิต8ก็เป็นกามจิต ทำไมจึงเป็นกามจิตในเมื่อจิตเป็นจิตของพระอรหันต์ ก็เพราะกามจิตคือมหากิริยาจิต8นั้นมีรูปเป็นอารมณ์ก็ได้มีเสียงเป็นอารมณ์ก็ได้ มีกลิ่นมีรสเป็นอารมณ์ก็ได้ นะให้เข้าใจตรงนี้นะครับจึงเรียกว่ากามจิต มหากริยาก็ต้องมีการเห็นการได้ยินรับกลิ่นรับรสรับการสัมผัส มหากริยาจิตเป็นจิตที่ไม่มีกิเลส เป็นจิตที่พ้นจากกิเลสแต่รับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะได้ จึงเรียกว่ากามจิต มีทั้งหมด54นะครับ เจตสิกทั้งหมด จิตใดเกิดเจตสิกก็ประกอบจิตใดเป็นกามจิตเจตสิกก็เป็นกามจิตไปด้วย จิตใดเป็นมคตาจิตเจตสิกก็เป็นมคตาจิตไปด้วย จิตใดเป็นโลกุตระจิตเจตสิกที่ประกอบก็เป็นโลกุตระไปด้วยอันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับ ผู้นำ ผู้นำเป็นกามเจตสิกที่ประกอบก็เป็นกาม จิตเป็นมคตะเจตสิกที่ประกอบนั้นก็เป็นมคตะ จิตเป็นโลกุตระเจตสิกที่ประกอบนั้นก็เป็นโลกุตระ ส่วนรูปทั้ง28นั้นเป็นอารมณ์ของ กามจิตได้ทั้ง54จึงเป็นกามอารมณ์ไปด้วยนะครับ เข้าใจไหม เข้าใจก็เฉยไว้ ไม่เข้าใจก็เฉยไว้ เพราะ เพลงเขาบอกว่าเฉยไว้ก็ดีเอง <laughs> เลยไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดี นะ อ้าวกามอารมณ์มีสภาวะที่ถูกเรียกว่ากามอารมณ์เพียงเท่านี้ แต่ว่าความหมายนั้น มันคลุมไปทั่วทุกทิศเลยนะครับ ชีวิตเรานะ มองไปทางไหนก็เจอกับกามอารมณ์ เพราะสิ่งที่มองเห็นทั้งหมดนั้นเป็นรูปารมณ์ นะเสียงที่ได้ยินนั่นก็เป็นสัทธารมณ์ก็เป็นกามอารมณ์เหมือนกัน กลิ่นรสเย็นร้อนอ่อนแข็งที่กระทบกายก็เป็น กามอารมณ์ ตกลง เราอยู่กับ กามอารมณ์ นะ ไม่แค่นั้นนะฮะ เราท่านทั้งหลาย หมู่สัตว์ทั้งหลายในกามภูมิ นะกามภูมิก็ประกอบไปด้วย อบายภูมิ4มนุษย์1เทวภูมิ6นะฮะ เทวภูมิ6เป็นกามสุคติซะ7คือมนุษย์1เทวภูมิ6รวมเป็น7เป็นทุคติซะ4นะ4กับ7เป็น11เศษภูมินี้เรียกว่า กามภูมิ กามภูมินี้ก็ยังเกี่ยวข้องกันกับ อารมณ์ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เกี่ยวข้องกับกามอารมณ์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และแล้วกามอารมณ์ให้เราได้เข้าใจ มีคำอยู่คำหนึ่ง นะ คือกามคุณอารมณ์ นะ ในกามสุคติเศษภูมินั้นยังมองเห็นกามเป็นคุณ นะ หมู่สัตว์ทั้ง11ภูมินะฮะ มนุษยภูมิ1เทวภูมิ6อบายภูมิ4ยังมองเห็นกามเป็นคุณ ยังมองเห็นกามเป็นสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนาทั้งวัตถุกามและกิเลสกาม ปุถุชนอย่างเรา เห็นกามเป็นคุณ จึงแสวงหาคุณของกาม อริยเจ้าทั้งหลายเห็นกามเป็นโทษ จึงหนีกามไม่ปรารถนาในกาม ฉะนั้นทางเดินของชีวิตของปุถุชนที่ยังหนาด้วยกิเลสก็ยังเห็นกามเป็นคุณแสวงหาคุณของกามและก็ติดอยู่ในคุณของกาม ส่วนพระอริยเจ้าทั้งหลายไม่แสวงหากาม แล้วก็ไม่ติดอยู่ในกาม แต่ยังต้องอาศัยกาม แต่ไม่ติดอยู่ในกามไม่แสวงหากาม ต่างกันตรงนี้ ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายที่เรียกกันว่าปุถุชนนั้น ก็คือยังเห็นกามเป็นคุณ ยังหาสิ่งที่สวยๆยังหาเสียงที่มันเพราะๆยังหากลิ่นที่มันหอมๆยังหารสที่มันอร่อยอร่อย เมื่อกี้เดินลงไปหารสที่มันอร่อย พอเขาบอกร้านนี้ไม่อร่อยงั้นไม่เข้า <laughs> ใช่ไหม <laughs> ยังหาสิ่งที่สัมผัสเย็นๆอย่างห้องนี้ถ้าเกิดร้อนนะเอาไหม ไม่เอาต้องติดแอร์นะติดพัดลมหาความเย็นให้ ก็เพราะเรายังมองเห็น กามเป็นคุณจึงแสวงหากาม พอใจในกามติดใจในกาม ในการแสวงหากาม มีอยู่สองทาง แสวงหากามด้วยสุจริต กับแสวงหากามด้วยทุจริตแสวงหากามด้วยกุศลจิตกับแสวงหากามด้วยอกุศลจิต มันวุ่นวายกันตรงนี้ มันวุ่นวายกันตรงนี้ เพราะขาดความรู้ขาดความเข้าใจ จึงมีการแสวงหากามในทางที่ผิด ถ้ามีความรู้มีความเข้าใจก็ถึงจะติดอยู่ในกามพอใจในกามก็จะแสวงหากามในทางสุจริต ทางบาปทางอกุศลเราก็ไม่เอาเลี่ยง ทางใดเป็นบุญเป็นกุศลเราก็เอา นั่นคือประโยชน์จากการมีศีลประโยชน์จากการมีธัมมะ มีศีลก็เว้นจากการแสวงหากามที่เป็นบาปเป็นทุจริต นะมีธัมมะก็แสวงหากามที่ไม่เป็นบาปไม่เป็นทุจริตมีอกุศลจิตก็แสวงหากามในทางบาปทางทุจริตไป ฉะนั้นสังคมที่มีศีลมีธัมมะ จึงไม่นิยมการทำบาปไม่นิยมการทำทุจริต นะสังคมที่ไม่มีศีลไม่มีธัมมะจึงนิยมการทำบาปนิยมการทำทุจริตแสวงหากามในทางบาปแสวงหากามในทางทุจริตสังคมเราจึง มีพฤติกรรม แตกต่างกัน สังคมใดมีศีลมีธัมมะมากสังคมนั้นก็สงบ ไม่เบียดเบียนกันมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขสังคมใดไม่มีธัมมะสังคมใดไม่มีศีลสังคมนั้นก็จะเต็มไปด้วยการเบียดเบียน นะแสวงหาด้วยการเบียดเบียนมีความเป็นอยู่ด้วยการเบียดเบียนกัน ฉะนั้นก็ ศีล และก็ธัมมะ จึงมีความจำเป็นต่อการที่จะพัฒนาสังคม ตอนนี้เขาเอาศีลออกมาตั้งหลายปีแล้วนี่ เอาธัมมะออกมาตั้งหลายปีแล้ว นั่นคือวิชาศีลธรรม เอาออกมากี่ปีแล้วคะนับแต่ปี 2524 นะ 2524 นะ วิชาศีลธรรมถูกถอดออกจาก กระทรวงศึกษาธิการ ถูกถอดออกจากกระทรวงศึกษาธิการวิชาศีลธรรม วิชาหน้าที่พลเมือง ถูกถอดออก นะแล้วก็วิชา ประวัติศาสตร์ก็ถูกถอดออก ฉะนั้นคนที่จะให้เป็นคนดีมีศีลมีธัมมะ ถูกถอดออกแล้วก็ค่อยๆหมดไปเรื่อยๆค่อยๆหมดไป เพราะฉะนั้น เราขอให้เราได้เข้าใจ โลกวุ่นวาย เพราะขาดศีล ขาดธัมมะ โลกมีความสงบร่มเย็นเป็นสุขเพราะมีศีล มีธัมมะ ก็น่าอัศจรรย์ สังคมเรากลับนิยมไม่มีศีล ไม่มีธัมมะ พอจะเอาศีลเอาธัมมะเกรงใจศาสนาอื่นเขา โอ้ น่าอัศจรรย์นะ จะเอาศีลเอาธัมมะ เกรงใจศาสนาอื่น เพราะศีลเพราะธัมมะเป็นของพระพุทธเจ้า เขาก็เลยไม่เอา และคนเอาออกก็เป็นคนศาสนาอื่นไม่ใช่ศาสนาพุทธ อันนี้ก็พูดแล้วก็เหมือนไปกระทบเขาเข้า แต่ว่าความเป็นจริงแล้ว ปี 2524-25 15นะผู้นำศาสนาคริสต์เป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษา หลายท่านก็คงรู้ เพราะท่านเป็นคนเอาวิชาศีลวิชาธัมมะออก และเอาวิชาคุณธรรมมาใส่แทน นะ ศีลนะห้าม การทำบาป ห้ามการทำทุจริต เพราะการทำบาปทำทุจริตนั้นเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เกิดความเล่าร้อน ฉะนั้นเขาก็ไม่นิยม การห้ามทำบาปห้ามทุจริต เขาก็เลยเอาออก เพราะเป็นบังคับ เป็นการบังคับ ไม่เป็นอธิปไตย แล้วแต่เหตุผลเขาก็แล้วกันนะฮะ นี่ผ่านมากี่ปีแล้วครับนับแต่ปี 2524 เป็นต้นมา 30 กว่าปีแล้ว นะฮะ เพราะฉะนั้นเราห่างไกลจากศีลห่างไกลจากธัมมะโดยหลักสูตรการศึกษามา30 กว่าปีแล้ว แต่เราเนี่ย เขาไม่เอาเราเอา ฉะนั้นเราอยู่ได้ที่เราไม่เชื่อฟังเขา แต่เราเชื่อพระพุทธเจ้าใช่ไหมฮะ พระพุทธเจ้าสอนให้ เรามีศีลมีธัมมะ แต่วิชาการของประเทศไทยเขาไม่เอาศีลไม่เอาธัมมะมาตั้งแต่ปี 2524 แต่เขาต้องการคนซื่อสัตย์คนสุจริตนะ แต่วิชาทำให้คนซื่อสัตย์วิชาทำให้คนสุจริตเขาไม่เอา เขาจะเอาแต่คนซื่อสัตย์เอาแต่คนสุจริต นะ แล้วเดี๋ยวนี้ใครซื่อสัตย์สุจริตก็โดนเขี่ย เอาออกเขาไม่ชอบ นะ เขาเรียกว่าใช้งบประมาณไม่เป็น ก็น่าอัศจรรย์อยู่ อ้าว เรารักชีวิต เราก็ต้องคิดมีศีล มีธัมมะ นะ ขอให้เราได้เข้าใจ และทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของกามคุณอารมณ์นะครับ ศีล ธัมมะเนี่ยมีประโยชน์ต่อหมู่ ชนที่ยังต้องอาศัยกามคุณอารมณ์ ตราบใดหมู่ชนยังอาศัยกามคุณอารมณ์เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงอัตภาพตราบใดหมู่ชนยังเห็นว่ากามเนี่ยมีคุณอยู่ ศีลก็คงมีความจำเป็น ต่อกามคุณนะครับ ถ้าเรามีกามคุณอยู่กับศีลอยู่กับธัมมะ คุณของกามมันก็เกิด ถ้าเราไม่มีศีลไม่มีธัมมะ กามก็กลายเป็นโทษ ติดคุกเพราะกามเท่าไหร่ เอาพูดง่ายๆติดคุกเพราะผิดศีลข้อที่หนึ่งเท่าไหร่ ติดคุกเพราะผิดศีลข้อที่สองเท่าไหร่ ติดคุกเพราะผิดศีลข้อที่สามเท่าไหร่ ติดคุกเพราะผิดศีลข้อที่สี่เท่าไหร่ เสียคนเพราะผิดศีลข้อที่ห้าไปเท่าไหร่ งบประมาณที่ต้องเอามาถมกับการผิดศีลห้าข้อเนี่ย ปีหนึ่งกี่หมื่นล้านกี่แสนล้าน นะเราไม่ได้วิเคราะห์ไม่ได้วิจัยกันเรื่องนี้ นะ เพราะหลักสูตรการศึกษาเรื่องกามคุณอารมณ์ ไม่มี หลักสูตรการศึกษาเรื่องกามคุณอารมณ์ไม่มี ไม่มีนะฮะ เราไม่มีการศึกษาเรื่องกามคุณอารมณ์คืออะไร กามคุณอารมณ์มีดีอย่างไร กามคุณอารมณ์มีโทษอย่างไร ปุถุชนเห็นกามเป็นคุณ แต่พระอริยเจ้าทั้งหลายเห็นกามเป็นโทษ ความเห็นของปุถุชนกับความเห็นของพระอริยเจ้าทั้งหลาย แตกต่างกันอย่างกับฟ้ากับดิน และใครมีสุขใครมีทุกข์ ปุถุชนมีทุกข์เพราะเห็นกามคุณเป็นเห็นกามเห็นคุณของกามใช่ไหม อริยชน มีความสุขเพราะเห็นกามเป็นโทษ บ้านไม่มีจะอยู่ อู่ไม่มีจะนอน หมอนไม่มีจะหนุน ทุนไม่มีจะลง ถือบาตรใบเดียว มีความสุข ที่พูดนี่คือใครฮะ พระสงฆ์ พระพุทธเจ้าสิครับ พระพุทธเจ้าอย่าไปว่าพระสงฆ์สิครับ นะ พระพุทธเจ้าครับ นะ พระพุทธเจ้าที่ เป็นตัวอย่างของชนทั้งหลาย ชนทั้งหลายเห็นดีเห็นงามเอาอย่างพระพุทธเจ้าจึงได้ชื่อว่าสาวกของพระพุทธเจ้าใช่ไหมเล่า พระพุทธเจ้าเป็นผู้นำก่อนนะครับ มีบาตรใบเดียวนะ แต่ก่อนนะตอนที่ยังไม่ได้เป็นพุทธเจ้ามีอะไรฮะ มีปราสาทมีเวียงวังมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คนอื่นมียิ่งกว่าคนอื่นทั้งหลายทั้งปวง บ่อทองบ่อนึงนะฮะ ลึก1 โยชน์นะฮะ16 กิโลเมตรนะฮะ ท่านมีบ่อทองกว้าง1 โยชน์ลึก1 โยชน์นะ พอหรือยังฮะ แค่เส้นเดียวหนัก4 บาทนี่ก็นอนยิ้ม ไม่ต้องก็ถึงกับมีบ่อทองแล้วครับ ใช่หรือเปล่า แต่เจ้าชายสิทธัตถะเดินหนีบ่อทอง เดินหนีสมบัติเดินหนีเวียงวังไปทั้งหมด เห็นอะไรจึงเดินหนีแล้วครับ เห็นอะไรจึงเดินหนี เห็นโทษของกาม ไปทำไงถึงเห็นโทษของกามเขาล่ะ ฮะ ไปทำไงเห็นโทษของกาม ช่วยคิดหน่อยเถอะ ช่วยคิดหน่อยว่าเจ้าชายสิทธัตถะน่ะ คิดอย่างไรจึงได้หนีวังหนีเวียงอ่ะ เห็นคนแก่ เจ้าชายสิทธัตถะเห็นคนแก่ถึงทิ้งเวียงทิ้งวังแล้วเราเคยเห็นคนแก่ไหมว่า แล้วทำไมไม่คิดทิ้งเวียงวังเหมือนเจ้าชายสิทธัตถะบ้าง โทษบารมีอีกแล้ว เราไม่มีบารมี โอ้ ช่วยคิดหน่อยเถอะเจ้าชายสิทธัตถะไปเห็นอะไรมาจึงได้ทิ้งวังทิ้งเวียงวังอ่ะนะ ช่วยคิดหน่อย มีนะครับคนเราไม่เคยเห็นคนแก่ นะ เห็นคนแก่กันทุกคนนะ เจ้าชายสิทธัตถะก็เห็นคนแก่เหมือนเราเห็นนะคนแก่ที่เจ้าชายสิทธัตถะก็ไม่วิเศษไปคนแก่ เหมือนธรรมดานี่หรอกครับ ไม่วิเศษไปกว่าคนแก่ธรรมดานี่หรอกครับ คนแก่ที่เจ้าชายสิทธัตถะนั่นต้องใส่สร้อยเงินสร้อยทองหรือเปล่าฮะ ใส่แหวนเพชรอย่างนี้
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการ ตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณมาโนชคุณสุพิษพฤทธิกุลศรัทธาของคุณอัมพวันหลีอาภรณ์ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดเวลาต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณวันชัยคุณวนิดาสุทธาวรากรและครอบครัว สร้างกุศลอุทิศให้กับเราสสิริสุดาสุทธาวรากรครับพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่ คุณมาโนช คุณสุพิษพฤทธิกุลคุณอัมพวันหลีอาภรณ์และท่านผู้ฟังทุกท่าน โดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิ ไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง